อ้าวเจริญสุขสวัสดีญาติโยม ทุกเสียงทุกสายทุกท่านทุกคนนะโยมนะ แล้วคืนนี้โยมอย่าลืมนะโยมสวดมนต์ข้ามปีกันโยมตอน เที่ยงคืน1 นาทีจะสวดมนต์ข้ามปีท่องคาถาให้เก่งๆเรียกว่าคาถาเปิดประตูทรัพย์สิริโภคานมาสโยเงินทองไหลมานะชาลิติตอนเที่ยงคืนเลย ข้ามปีนะจะโชคดีทั้งปีเลยนะ
ค่ะ
จำได้ไหมนะคาถา ให้ท่องอีกทีหนึ่งต้องเสียตังค์นะ <laughs> นะแล้วก็ในเช้าวันที่13เนี่ยเขาเรียกว่าปีนี้เสาร์5เนี่ยมันปีมะโรงปีมะโรงก็5 5ค่ำเดือน5วันเสาร์ หลวงปู่ทวดก็เกิดปีมะโรงพระเจ้าอยู่หัวก็ปีมะโรงเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับงูเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรงนี้โยมเนี่ยเป็นที่ที่พญานาคนะพญานาคเนี่ยได้มาให้ลูกแก้วเขาเรียกว่านาผูกเปล ในเปลหลวงปู่ทวดเนี่ยลูกแก้วยังอยู่เลยนะทุกวันเนี่ยตรงนี้โยมเนี่ยที่พญานาคขึ้นมานะพญานาคหรือพญางูนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คืนนี้เดี๋ยวทำสถานที่ให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อไปท่านกล่าวว่าจะให้ตรงนี้เป็นวิทยาลัยสอนเป็นโรงพยาบาลรักษาโรคให้กับประชาชนด้วยสมุนไพรที่เนี่ยนะอาจารย์นั้นก็เอาตรงนี้แหละเป็นหลักเพราะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นหมอนะเป็นหมอแผนโบราณนะไปเรียนกับมหาเถรคันช่องมานะหลวงปู่ทวด
ค่ะ
แล้วก็เผยแผ่มาถึงหลวงพ่อเดิมหลวงปู่เงินหลวงปู่สุขมาจนถึงพวกเราเนี่ยใช่ไหมล่ะเอาฉะนั้นถ้าเราไม่เปิดสอนเนี่ยก็จะหมดไปยาเรา
ค่ะ
มีที่เดียวในโลกนะที่จะรักษาโรคร้ายๆต่างๆได้เนี่ยท่านนะรักษาหายประหยัดปลอดภัยนะที่รักษามา30 ปีนี่แทบไม่พลาดเลยรักษาคือตำราดียาดีนะยังไงเดี๋ยวก็หายเนาะเอาวันนี้มาจากไหนกันจ๊ะเนี่ย
มาจากสิชลค่ะที่นครค่ะ
สิชน เมื่อวานนี่ฉันยังไปเอาน้ำที่เกาะนุ้ยอะไรเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานอ่ะเกาะนุ้ยอ่ะเคยเข้าไปไหม
ไม่เคยค่ะ
ที่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่เกาะนุ้ยอ่ะ อำเภอสิชลเหมือนกันอยู่ตรง ท่าประทับที่พระเจ้าตากสินไปประทับอ่ะเนาะแล้วก็ลงไปอีกไกลเหมือนกันไปเอาน้ำแล้ววันนั้นคนที่ไปบนเรือบอกว่าปกตินะหลวงพ่อน้ำนี่ต้องทุ่ม2 ทุ่มนั้นถึงจะลงนึกไปตักได้ แต่ว่าวันนี้มานี่น้ำลดลงไปตักได้เลยนะบ่ายๆเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาทำพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะโยมเนี่ยน้ำจากเพชรบูรณ์น้ำจากวัดพระแก้วน้ำจาก นั่นแหละโยมเป็น10 แห่งอ่ะเอามารวมกันที่นี่เลยแล้วก็เอารวมกันที่น้ำที่เอาน้ำจากที่พญานาคลงไปสูบขึ้นมาเป็นแม่น้ำมนต์ แม่น้ำมนต์ที่จะใช้ในสงกรานต์ทุกปีทุกปีต้องมาเบิกจากที่นี่ไปผสม ให้ทั่วประเทศหรือทั่วโลกขอบารมีหลวงพ่อไปเนาะให้เป็นแม่น้ำมนต์โยมก็ไปพรมบ้านกันโยมเอาดีนะ
ค่ะ
น้ำมนต์เสาห้ามหาพุทธาภิเษกให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วใครเป็นอะไรนะที่มา
ค่ะ เป็นมะเร็งที่เต้านมค่ะ
เราได้ผ่าได้อะไรมายัง
กล้าผ่าแล้ว
ถ้าผ่าแล้วไม่ต้องผ่าอีกกินยาฉันก็หายเอาจริงๆไม่ได้ยากอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
มีเบาหวานไหม
ไม่มีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ55ค่ะ
55โอ้สบาย ดูในเพจหายทุกคนแหละนะโทรไปถามได้นะหายนะกินยาเก่งๆก็แล้วกันนะจะขมหน่อยหรือโดยเฉพาะยาดองเหล้าถึงจะนั่นมันก็กินไปเถอะนะดีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันยาดองเหล้าเรียกว่า มันเป็นกระสายยานะตัวนั้นนะตัวพระเอกเลยกินเข้าไปได้เนื้องอกในยุบแป๊บแป๊บแป๊บหายหมดแหละจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่อาศิชนใช่ไหมนะ
ค่ะ
อาศิชนจ้ะแล้วโยมอยู่กรุงเทพหรือยัง
เมื่อผม อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็นี่กลับมาที่บ้านที่นครแล้วมาเจอน้องก็ป่วย
เลยเอาจ้ะจ้ะจ้ะ
เลยก็แนะนำน้องว่าของอาจารย์นั่นแหละที่ดีที่สุดแล้ว
เอาจ้ะ เอาจ้ะจ้ะจะดีเอาเหอะรับรองได้เรื่องยานะ
ค่ะ
หนูนั่งตีขิมเลยนะไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนใจ แต่คุณสมศักดิ์นายมที่เดินไปเดินมานี่ก็เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยไม่ต้องไปนี่โน่นเลยส่งยามาให้กินหายไปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูในเพจ สุพัฒน์สมุนไพรนะเป็นร้อยพันๆคนที่หายแล้วก็บอกเบอร์โทรเขาไว้นะโทรไปถามเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
กล้ารับประกันไม่มีนายหน้านะ
ค่ะ
แต่ว่ามันฉันแปลกใจว่าทำไมทางรัฐบาลทางหน่วยงานทำไมไม่ส่งเสริมโยมนะของดีๆทำไมไม่ส่งเสริม นะล้มลุกคลุกคลาน โดนกลั่นแกล้งต่างๆนานาวัดก็ยังอยู่ไม่ได้เลยโยมนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำที่หลวงปู่ทวดใครกล้ามา
อ๋อ ค่ะ
รังควานที่วัดหลวงปู่ทวดเดี๋ยวมีอันเป็นไปโยมนะตำราหลวงปู่ทวดใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ขอบารมีหลวงปู่ทวดดีกว่านะ โยมนะท่าน แล้วท่านป่วยเป็นอะไรไหม
ไม่ป่วยพาน้องมาครับพาน้องมา
พาน้องมาเนาะ เอากินยาหนูนะ
ค่ะ
ไม่ยากอ่ะจ้ะมะเร็งอ่ะอย่ามายิงก็แล้วกัน <laughs> นะ
ครับ
เอาให้โชคดีให้มีสุขจ้าจ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
จ้าจ้าอันนี้เลยโยมมาเมื่อวานนี้ก็คณะกันมาจากมาเล มาจากสุไหงโกลกมาจากไหนต่อไหนก็มาเยี่ยมกันเป็นประจำเลยนะก็คือมา ท่านที่มาจากสุไหงโกลกนี่เรียกว่ามากราบเฉยๆเลยวันก่อนก็นู่นนะบินไปกราบที่นิมิตใหม่แล้วก็กราบพี่เล็กนะพี่เล็กสุไหงโกลกกันนะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็ ทางฝั่งมาเลก็มากันนะมาตรงนี้จะใกล้หน่อย
ครับ
ถ้าหากว่าที่นครสวรรค์ลำบากไปหน่อย
ค่ะ
ครับ
นะตั้งพี่น้องชาวมาเลนะ
ครับ
มาเลสิงคโปร์เนี่ยต่อไปเดี๋ยวมารวมกันที่นี่แหละนะ
ค่ะ
ให้เป็นโรงพยาบาลของหลวงปู่ทวดรักษาโรคนะโยมนะ
ค่ะ ค่ะ
โยมว่าดีไหมนะ
ค่ะดีค่ะ
ดีเนาะ เอาสองอย่างเลยแผนปัจจุบันกับแผนโบราณเนี่ยเอาอยากเข้าแผนปัจจุบันก็เอา อยากแผนโบราณก็เอานะ
ค่ะ
รักษาให้มันตรงเป๊ะเลยนะ
ค่ะ
นั่นแหละได้ผลดีจ้ะ เป็นประโยชน์กับคนทั้งโลกในเมืองไทยจะกลายเป็นเมืองสุขภาพอิตาลีเยอรมันสิงคโปร์มาเลบินกันมารักษากันเยอะหมดจ้ะเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลส่งเสริมแล้วสุดยอดเลยแต่นี่เขาไม่ส่งเสริมอย่างก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถขอบารมีหลวงปู่ทวดกันละกันช่วย
ค่ะ อืม
ให้โรงพยาบาลสำเร็จเนาะท่านพี่ท่าน หนูเนาะอ้าวให้โชคดี
ค่ะ
และตอนนี้หลวงพ่อ ที่น้องเขาให้รักษาให้คีโมอยู่ตอนนี้เราก็ต้องไปรับปกติใช่ไหม
ไม่ได้
เลิกเลยจ้ะถึงจะให้เท่าไหร่ก็มันก็ไม่หายหรอก
ครับ
นะเท่าที่ฉันรักษามาเนี่ยโยมบางคน80เข็มอ่ะจนจะตายเพราะคีโมกระดูกผุหมดโยม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ลำไส้มันไม่ใช่ของดีนะเข้าไปในร่างกายอ่ะหนูน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่หายเราจะไปให้ทำไมล่ะ
ค่ะ ตอนนั้นให้มาครั้งหนึ่งแล้วหมอนะ
ไม่ต้องนะถ้าผ่ามาแล้วกินยาเลย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ที่วัดฉันถ้าเป็นมะเร็งเต้านมนะต้องให้ไปผ่าหัวคลิปออกไม่ต้องตัดอ่ะผ่าหัวเอาเนื้องอกออกแล้วก็กินยา
ค่ะ
พอก็ผีหายเลยไม่ได้ยากอะไร
ค่ะ อืม
ครับ
ตัดแล้ว
ไม่ต้องคีโมฉายแสงหายหนูรับรองได้นะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ไม่เชื่อไปบีบคอทายกได้
อืม
<laughs> นะหาย
ครับ
ค่ะ
จ้ะโชคดีจ้า
ค่ะ
ครับครับ
โชคดี
ค่ะ
โชคดีนะ
ค่ะ